สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอฟ เอส สิบเก้า นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมก็
ครับ ใช่ครับฝากมาดูช่องในเกมเลยครับตอนนี้ผมโคตรท้อเลยครับทุกคน คนดูมามาหายหายอ่ะเออ
<laughs> ฝากด้วยครับผม ฝากช่องน้องชายผมด้วยนะครับ
อะไร ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผม
คือคนดู
เราจะเอาหินนะครับมาส่งไซต์งานตรงนี้นะทุกคนนี่เขากำลังสร้างตึกนะครับผมนี่กำลังสร้างตึกคอนโดตรงนี้นะครับเราจะไปเอาหินนะครับผมมาส่งให้นะ
เรามากับรถ นี่ รถใต้บอกรถใต้ได้เท่ากับ double ใต้
ใช่แล้วครับผมของเรานี้ขับหัวลากครับผมเป็นรถพ่วงนะครับผมก็รถคันนี้นะครับเป็นของน้องโกชิขนมหวานนะครับผมอ่าเจ้าของรถนะครับผมไป
<laughs> ของ บ้านหนอง อยู่ ใช่ครับ ก็บ้านตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านบ้านหนองคิโมจินะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องไป
บ้าน อันนี้ไง อะไรนะที่ที่มันกำลังดังใน TikTok อ่ะฮิโนกิ <laughs> ฮิโนกิเหรอที่มันกำลังดังใน
อะไรนะพี่ ฮิโด
TikTok
ฮิโดกิเหรอพี่
<laughs> น่าจะใช่นะ
โอ้ยเครื่องข้างในข้างในรถ
ฉันมีนะว่าฮิโนกิ
ข้างในข้างในรถคันนี้สวยมากเลยทุกคน
เดี๋ยวเราต้องไปเอาหินที่โลโม่นะครับผม
งานช่างช่างบูมใช่ป่ะพี่ เป็นงานช่างบูมใช่ป่ะพี่
น่าจะใช่นะเห็นเห็นชื่อเขาติดไว้อยู่หัวรถอะ
ชื่อไฟล์เนาะชื่อไฟล์
ตรงกระจังหน้ารถอะ
ชื่อไฟล์เขาชื่อชื่อช่างบูมผมก็ไม่รู้นะครับ
ใช่แล้วไปครับผมเดี๋ยวเราไปโลโม่ก่อน
ชื่อไฟล์ชื่อ ผมเดี๋ยว เดี๋ยวตามพี่ไม้ให้ทันก่อนโอ้หัวลากพี่ไม้โคตรแรงเลยทุกคน
โอ้วิ่งได้แปดสิบสามนี่
โอ้ย ตรงนี้มีตรงตรงนี้มีเครื่องเสียงด้วยโอ้โหทุกคนบนหัวเรา
<laughs> วิ่งได้อยู่แปดสิบสามนี่รถพี่นี่
ผมร้อยร้อยสิบสาม
โอ้แรงกว่าพี่อีก
เออเสียงแต่
ตัวจี้ตูดมาแล้วอ่ะโอ้ตายแล้วจี้ตูดมาแล้วอ่ะ เบานะเบาเบาได้เบา
เสียงเสียงแต่เสียงแต่จะเป็นเสียงสองจังหวะนะทุกคนเสียงแต่ลมนะครับ ปั๊ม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 นะ โอ้พี่ไม้เลี้ยวแล้ว
โอ้ยอ่ะมันเลี้ยวดีๆเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่ได้เนาะ
พวงมาลัยไงพี่มันคืนช้าไงพี่
จะเลี้ยวแบบสวยๆก็ไม่ได้ แม่มันต้องเข้าป่าตลอดเลย <laughs>
แอน
ใจเย็นท่าน <laughs> รถผมแมลง
แอน คุณเนี่ยโอ้โหเสียงเสียงโปเฮ้ยพี่ไม้
เอ้ยเอาโหยโอ้ย
เฮ้ยผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นอะไร
โอ้ยสุดยอดอ่ะ เมื่อกี้เป็นเป็นอ่าความสามารถพิเศษนะครับผม
พี่พี่ปิดอิน พี่ไม่ ปิด เอ ไอ เหรอพี่ <laughs> แข็งรถแข็ง
ไม่ได้ปิด ลืมลืม
รถแข็งยังกระหินรถแข็งยังกระหินนะพี่ เอ ไอ อ่ะโอ้ยผมมันผมกระโดดด้วยเฮ้ย
เออ เฮ้ยเรามาถึงเขื่อนแล้วครับผมเขื่อนแบบน้ำโคตรเยอะเลยอู้
โอ้
ลืมไปว่ามีลูกระนาดด้วยนะเมื่อกี้นี้
โอ้ เนี่ยเสียงผม ผมรถผมมีโบอ่ะเทอร์โบอ่ะแล้วพี่มีไหมอ่ะ
อืม โบลักโบลักสีดำเหรอ <laughs>
แล้วพี่มีเทอร์โบเปล่า
นี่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 โรงโม่อยู่ตรงนี้ ถึงแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นโรงโม่นะครับโรงโม่หินนะครับผมเดี๋ยวเราต้องลงไปเอาหินอีกนะครับ
แหลก ใหญ่โคตรเลยทุกคน
ไหนว่า ใหญ่ไหม
โคตรใหญ่ทุกคน
นี่นี่เกมเบรกนะเกมเบรกนะ อ่าครับ
โอ้โห ตรงนี้ขุดได้ใช่ไหมพี่ด้านบนของเราของเรานี่
ใช่คุณคุณได้หมดเลยมันมีหลายที่มากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออใช่ใช่ใช่ลงมาทางนี้ถูกแล้ว
โอ้ โอ้โหโคตร
อ้าวค่อยๆลงนะตรงนี้นะมันชันมาก
โคตรชันโอ้ตรงนี้เป็นทรายด้วยทุกคน
ใช่ตรงตรงนี้เป็นทรายด้านบนก็จะเป็นหิน เขาแยกไว้
ไม้ขึ้นไปตรงไหนอะพี่
นี่ไงไอ ที่ที่ขึ้นหินมันอยู่ตรงนี้เขาโม่ไว้ไงเขาโม่ไว้ใส่
อ๋อ
ใส่เครื่องจ่ายหินไว้ไหนวะนี่นี่นี่มาแล้ว อ่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องจ่ายหินนะครับโอ้โคตรเทพเลยเอ้ยเบรกไม่อยู่
ใช่ครับ นี่ไงเนี่ยมันกำลังลำเลียงขึ้นอยู่เนี่ยทุกคน
จัดครับผม อ่ะ รอครับผมรอดินเต็มนะครับเดี๋ยวเราต้องคุมผ้าใบนะเดี๋ยวตำรวจจับนะครับ
รถพี่มีผ้าใบรถผมไม่มีอ่ะ
ตำรวจจับนะ นี่ครับผมเป็นหิน
<laughs> แต่เรารอพี่ไม้ขึ้นเสร็จนะทุกคน
นะครับหินลงโม่นะครับ เสร็จแล้ว
เสียงแต่พี่มีไหมอะพี่พี่รอผมก่อน
มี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  นี่มีเสียงแต่เดี๋ยวพี่ไปกลับรถรอแล้วกันนะเพราะว่ามันลงทางนี้ไม่ได้
โอเคครับ
เอ้าเดี๋ยวนะ มันก็ออกได้นี่หว่า
มันออกถนนนะ มันออกถนนเลยพี่เหรอพี่แล้วพี่พาผมลง
มันก็ออกได้ ถนนมันอยู่ตรงนี้ด้วย
เออแล้วพี่พาผมลงมาทาง
เออลืมลืมลืม
<laughs> งงเตก
มามาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปนะ
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะพี่กำลังขึ้นตัวลูก
ด่วนเลยด่วนเลย
ใกล้เต็มแล้วพี่
นี่ภายในเราครับผมโคตรสวยครับมีเครื่องเสียงด้วยนะครับผมเป็นภายใน วี ไอ พี นะ
เนี่ยทุกคนเครื่องเสียงเรามีไฟด้วย
ห้าพันวัตต์นะครับ โคตรสวยดูด้านบนนี่ครับผมสวยมากนะครับ
โอ้มาตอนนี้เราเสร็จละขึ้นเสร็จละ
ไปรถเราไม่แรงเราต้องออกเดินทางก่อนนะครับ
อ่าพี่ไม้ รถผมแรง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งนะเนี่ยโคตรชันโคตรสูงนะบอกเลย
แล้วจะไหวไหมนะพี่
สบายรถเรามันแรงอยู่แล้วเชื่อพี่ <laughs> รถแรงสักอย่าง
<laughs> มันจะไหวไหมเนาะ โอ้ยแหลกกันเนี่ยของผมแหลก
อ้าววันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปประชุมเหรอครับลุง
อ๋อพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
<laughs>
<laughs> ใจเย็นนะอย่า
เจอลุงครับผม
อย่าเล่นมุกแบบนี้บ่อยนะพี่มันไม่ดีนะ
อ๋อเหรอ <laughs>
เล่นบ่อยไม่ได้นะพี่รู้ว่าเดี๋ยวจะอยู่ดีๆก็มีชายชุดดำใส่แว่นตาดำมานะพี่
หาตรง <laughs> มาขายลอตเตอรี่เหรอ
ใช่พี่
เอา ใส่แว่นตาดำของมาขายลอตเตอรี่ไงใส่ใส่เสื้อสูทอ่ะ <laughs> โอ้โหนาเกมที่ตูดเรามาติดๆแล้วครับผมควันดำปีเลยของเรานี่เป็นรถเดิมนะครับไม่มีควันดำครับผมรถเรา
อืมผมไม่เห็นควันตัวเองเลยอะพี่
เดี๋ยวเราต้องไปข้ามภูเขาลูกลูกข้างหน้านี่ผมน่าจะเป็นเทือกเขาเอเวอเรสต์นะครับผมด้านหน้านี้นะ
เอเวอเรสต์เลยเหรอพี่
เออ เออ เอ้ยเบรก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 เออเบรกเอ้ยเบรกเบรกเบรกอุ้ย
รถหนักโอ้พี่ชนเหรอพี่
โอ้ยจิ้มตูดไปทีนึง นั่นก็หินอ่ะรถพี่เด้งเลยอ่ะ
ปิดปิดบอร์ดไหมพี่ผมว่า
แล้วก็ ปาดหน้าก่อน
รู้สึกรู้สึกรู้
ฟ้าบนี้ที่ปาดหน้าแม่มเลย
รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยผมก็ปาดหน้าตามอะ
เอาไว้เอาไว้เป็นสีสันเอาไว้เป็นสีสันของเกม
สีสันผมสีสันผมก็พอแล้วนะพี่
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราต้องข้ามภูเขาลูกนี้ไปนะครับผม
<laughs> ใช่ครับ มันจะจะไหวไหมนะ
ต้องมารอชมกันนะครับ
จะทำยังไงดีนะ
เดี๋ยวตรงนี้ป่ะนี่เออเลี้ยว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  อ่ารถใครเบรกรถใครเบรกไม่ดี
โอ้พี่ ชนผม รถผมรถผมรถผม
เอ้ย ไปแล้วโอ้ย
โอ้โห โอ้ชันโอ้โหทุกคนเห็นเห็นทางขึ้นนี่ผมตึมมะเนี่ย
ไหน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 โอ้ยเจอแล้วครับผมเจอของจริงแล้วนะครับ นี่โคตรชันนะครับผม
ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมนะ จะทำยังไงดีนะ
ต้องมารอลุ้นกันนะครับ
โอ้
เอ
ย
อเหมือนจะคว่ำเลย อะไรวะ
โอ้พี่
ในนี้มันลงไปขุดหินได้ไหมนี่ น่าจะมีที่ขุดดินนะในเนี้ย โอ้โหชันมากครับผมจะขึ้นไหวไหมนี่ เอาแล้วครับ ตอนเกมตามมาติดๆแล้วครับผมสามหกแรงอยู่แล้ว
ไหวไหมนะ รถผมแรงอยู่แล้ว
ของเราก็สามหกเหมือนกัน พี เอ็กซ์ แซด นะครับ
แต่แต่ผมแต่ผมเต็มลำนะพี่อย่างเยอะเลยนะรถผมว่า
ปาดโอ้ยเกมดูสิ
โอ้ยดูทาง
โอ้ย โหดมากเลยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วฟังเสียงท่อดิเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหยังมีอีกเกมยังมีอีกด้านหน้า
รถ โอ้ยังมีอีกเลยพี่
เกม โอ้โห เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ เอาแล้ว ลูกนี้ไม่เท่าไหร่ครับเจอลูกด้านหน้าไปนี้มีหนาวครับผม
โอ้ยอุ้ยอุ้ยไหวไหม
นี่เราขึ้นฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่นะเกมขึ้นฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่นะไปขึ้นฝั่งโน้นน่ะโอ้ตาย
ครับพี่
ฝั่งโน้นชันกว่านี้อีก
โอ้พี่ ไหวไหม ไหวไหมพี่บ้าว
<laughs> เฮ้ยอันนี้พี่เหยียบมิดคันเร่งแล้วนะเนี่ย
อันนี้ผมเหยียบปล่อยๆเนี่ยรถผมมันชิวๆเลยรถผมขึ้นชิวมากเลย
แต่เกมยัง รถแรงอ่ะโอ้โห
อ้าว
ของพี่มันสมจริงไง
ครับ รถผมก็สมจริงไงรถผมมันแรงเครื่องผมมันแรงธรรมดาพี่
เออ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะรถผมอ่ะ
มาเรากำลังลงเนินนี่ถ้าขึ้นฝั่งนี้นี่ยิ่งหนักกว่าฝั่งนู้นอีกนะเกม
แป๊บนึงนะพี่ผมถ่ายรูปก่อนถ่ายเก็บเป็นช็อตไว้ครับทุกคน
จริง ไปแล้วพี่ ไปแล้วไปแล้วเออ
เออมาเดี๋ยวเราก็ตามพี่ไม้ทันครับ
ไปแล้วครับผม ด้านหน้ามีโค้งแบบรุนแรงเลยนะด้านหน้าเนี่ย เบาได้เบานะ เดี๋ยว
ผมใช้ความเร็วลงละ
เดี๋ยวงามไส้นะเฮ้ยเบรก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 ไอเบรกไม่อยู่ไอ
เฮ้ย เฮ้ยผมใช้ความเร็วลงแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเหยียบเก้าสิบกว่าแล้ว
เกือบไปแล้ว แล้วพี่มันจะคว่ำอย่างเดียวเลยอ่ะ
ร้อยกว่าโอ้เนินเนินโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเบรกดิเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเอาพี่ไม้นู่นแล้วผมมาแล้วผมผมกำลังถึงโค้งนี่
ไหนเกมอยู่ไหนอ่ะ เอ้าต้นไม้
เอาพี่ไม้โยนต้นไม้เฉยเลย
<laughs> รอต้นไม้ โอ้ยเนาะโอ้น้อยเกมมาแล้วครับผม ต้องมีคนคว่ำบ้างเลยครับ
รถแรงรถผมแรงรถ
ฟาบโอ้ไม่คว่ำว่ะ
เอ้ยรถผมดีป่ะพี่
โอ้เฟี้ยวจัด
ตูดดี <laughs> รถ
ยอดไปเลย
พ่วงหนักพี่ รถผมพ่วงหนัก โอ้ยมันแรงอะไรเจ็บจอคอมเนี่ย อืม อ่า อ่าพี่ไม้ไปแล้ว
อุ้ยมีรอบตัดด้วยเหรอ มีรอบตัดด้วยเหรอเกม
ใช่ รถใครรถผมเหรอพี่
รถเกมอ่ะ
ไม่มีนะพี่
เหมือนได้ยินเสียงรอบตัดเนี่ยตัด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 อะไรอ่ะ
มันมีแต่เสียงโบนะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมต้องเหยียบสุดแล้วนะ
พี่สุดแล้วนี่วิ่งแปดสิบสามผมวิ่งได้แค่เนี้ย <laughs> วิ่งช้ามากเลยอ่ะ
โอ้โห ใบไม้พี่บ้าว เอ้ย
สบายสบาย
ขึ้นเนินอีกนิดหน่อยพี่เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ตึ๊ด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 เอาพี่เหมือนเราจะเลยทาง
เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้
อ๋อเลี้ยวตรงนี้อ๋อเพื่อกลับรถลงไป
มองเห็นตึกแล้วครับผมนู่นครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับ รถผมจะคว่ำอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โห
เป็นการส่งเป็นการส่งหินที่ทุลักทุเลมากเลยทุกคน
<laughs> สบายแค่นี้
รถพี่ รถพี่ไม้ทุลักทุเลมากจะคว่ำอย่างเดียวเลย
คว่ำอย่างเดียวอ่ะ เนี่ยครับผมเรามาถึงแล้วครับ
ยังไงทุกคน ไซต์ของเราไซต์ก่อสร้างเรานะครับถึง เปิดไฟเลี้ยวครับโอ้ยแหลกนะเนี่ยผมอยู่ผมแหลกมากเลยเนี่ยบ้านเมืองเยอะมากเลย
ไหนอ่ะอ่านี่ไงครับผมมาถึงแล้วเดี๋ยวพี่ถอยเข้าก่อนแล้วกันนะ
โอเคพี่ รถพี่ถอยเข้าง่าย
เราเอาผ้าใบออกก่อนครับผม
<coughs> ล็อกลูก
A few moments later.
ทำอะไรมาคืนช้าเหรอพี่
ใช่พอมาลำคืนช้า แล้วมันก็หักไปเลยอ่ะ <laughs> ต้องค่อยๆถอยอ่ะ
เดี๋ยวรอพี่ไม้ออกมานะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยตามนะครับ
สรุปคือของเราต้องรอคิวนะครับผมเขาไม่ให้เทนะตอนนี้นะก็คือรถปูนเขาเทอยู่นะครับ
ใช่
เนี่ยเขากำลังถอยมาเทนะเขาต้องมาเทก่อนนะครับตามคิวนะทุกคนนะ อ่า <laughs> ไหนนะเกมอยู่ไหนอะ
ผมกำลังถอยเข้าพี่
อยู่นู่นแล้ว
ถอยเข้าถอยเข้าไป โอเค โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ นะต้องรอคิวนะครับต้องรอคิวนะ
ใช่แล้ว <laughs> ต้องรอคิวเทดินนะครับผมเราจะไปรัดคิวเขาไม่ได้นะทุกคนเราต้องแบบ
ใช่ครับ
อ่าตามคิวนะครับอ่าตามคิวนะครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวมีเรื่องชกต่อยแน่นอนนะครับ <laughs> เอาละครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วเป็นอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ
แต่แล้ว
See you again ครับ